วันนี้เราตื่นแต่เช้าเลยนะคะ เดี๋ยวจะไปพาหุรัดกัน ไปดูชุดไทยนะคะ เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับ บรรยากาศตอนเช้าค่ะ ไปกันเลย ตื่นเช้าอากาศสดชื่น บรรยากาศตอนเช้านะคะโอ้โห7 โมงเช้าทุกคน สดชื่นมากๆเลย พี่คะสวัสดีค่ะ จะไปพาหุรัดไปทางนี้เลยทางนี้ ทางนี้ทางนี้ขอบคุณมากค่ะ ไปทางนี้เดินไปเหรอหรือว่า ขึ้นรถไป ถ้าเดินไปไกลใช่ไหมไกล ไกลมากเลยเหรอ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปพาหุรัดกันนะคะ เดี๋ยวถามพี่ยามก่อนพี่คะถ้าเกิดเราจะไป พาหุรัดนี่ไปยังไงอะคะ
ครับ
ไกลจากที่นี่เหรอพาหุรัด
ไม่ไกลอะ
ไม่ไกลใช่ไหมก็ดูมันเขตพระนครเหมือนกันเนอะ
ก็เรียกสามล้อไปก็ได้ครับแต่พี่จะเดินไปหรือว่า
เดินไปไกลใช่ปะ
ไกล <laughs>
เรียกสามล้อไปตอนนี้มันเปิดแล้วใช่ไหมพาหุรัด
ตอนนี้
ดูในอินเทอร์เน็ตมันว่าเปิด6:30
เปิดแล้วเปิดแต่ว่าคงยังจัดร้านไม่เสร็จ
อ๋อ อันนี้ breakfast เปิดแล้วอาหารเช้า โอเค งั้นเดี๋ยว
ทานข้าว ไปกัน
จะว่าจะกลับมาทานข้าวเพราะว่าลูกคนเล็กยังไม่ตื่น เขาไปกี่โมงอาหารเช้าอ่ะ
เช้า น่า8 โมงนะ
8 โมงนะคะโอเค โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเจอกันปิดกี่โมงนะคะ8 โมง
ปิดประมาณน่าประมาณ8 โมง
8:30
แล้ว8 โมง
ไม่ปิดกี่โมง10 โมง11 โมง
คืออาหารเช้าเหรอ
ใช่ปิดกี่โมง
ไม่แน่ใจครับ
เดี๋ยวเมื่อวานเขาบอก
เพราะเห็นเขามากินเรื่อยๆครับ
อ๋อเมื่อวานเห็นเขาบอกอยู่แต่ลืม งั้นเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปพาหุรัดเราจะรีบกลับมาโอ
เดินทางปลอดภัย
ขอบคุณค่ะขอบคุณ Why does I follow me? รถเมล์กันนะคะ เพื่อที่จะไปพาหุรัดนะคะ รถยังไม่มานะคะ จับไปด้วยนะเดี๋ยวกระเด้งไป เนี่ยมันจะมีฟู้ดอย่างเงี้ยเห็นปะ market
ถ้าชุดไทยมันจะอยู่ในร้านเลย
ใช่
ซื้อชุดไทยอยู่ในร้าน
ผ่านอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย นะคะเขา เข้าพาหุรัด
พัดเสาชิงช้า
ใช่ สวย
ไปนู่นก็วัดโพ
วัดสุทัศน์เทพนะคะสวยงาม
วัดสุทธิ
โอ้เสาชิงช้านี่ไง ตอนยามเช้า
ร้าน ไทยอยู่
ยังไม่เปิดค่อยเปิดเท่าไหร่เนาะ
ไม่เดี๋ยวก็เปิด เพราะเดี๋ยวลูกน้องมันจะมานั่งอยู่ตรงนี้
สยุมพร ก็คือมาตอนนี้ร้านชุดไทยเขายังไม่เปิดนะคะจะอยู่แถบนี้ทั้งหมดเนาะแต่เราเดินเล่นกันก่อน เดินดูอะไร ได้ค่ะ เนี่ยทาง พาหุรัดตอนเช้านะคะ ร้านขายกับข้าว เช้า ตลาดเช้าพาหุรัดนะคะ ยังแบบเงียบๆอยู่ ยังไม่มีอะไรเปิดเนาะ มังคุดเอาไหม เรามายืนซื้อกาแฟกันนะคะร้านกาแฟตรงนี้ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะกาแฟ
You wanna buy?
Yeah, one get one free แต่เราต้องสมัครสมาชิกก่อนเราถึงจะได้กิน กาแฟ ไหนอะต้องรอไอ้แก้วไม่ใช่หรอ เชียร์ดีใจนะคะได้กาแฟซื้อหนึ่งแถม แล้ววันนี้ตื่นตัวทั้งวัน ไหนกินชีรีวิวสิ ชู อร่อยไหมคะ อร่อยไหม เป็นไงอร่อยไหม
No.
เป็นห้างดีโอสยามนะคะ
Maybe just
ก็คือเขายังไม่เปิดนะคะทุกคนก็คือจะเป็นชุดขายชุดไทยเนาะ9 โมงนู่นน่ะแต่ว่าฉันอาจจะไม่ได้กลับมาเดินแล้ว ดูบรรยากาศ กำลังมา กรุงเทพยามเช้า ถุง ลิซ่านะคะ
ให้แม่ดู โอเคไหมนี่อย่างเงี้ย
โอ้ยสวยจังเลย
เดี๋ยวป้าเดินใส่ผ้ากันเปื้อนค่ะ
สวย
เนี่ยไม่ต้องไปเดินหาเลยโอเคเลย
ก็เนี่ยเดี๋ยวจะได้รีบกลับด้วย
จะได้พูดนะ
ใช่ค่ะ เริ่มเปิดแล้ว ไทยนะคะ ไทย อะไรลูกปรับปรุงนะคะ ยังไม่เปิด ศาลเจ้าแม่ทับทิมนะคะ อาลิเซียไปไหว้อ่ะเดินเข้าไปไหว้ ไหว้พระ ไหว้ศาลเจ้าแม่ทับทิม ขอพรชัย ต้องถอดรองเท้าด้วยใช่ไหมคะ อลิเซียถอดรองเท้าด้วยลูก ถอดดีๆครับ เออ ปักตรงรูอ่ะ ครับ เอออลิเซียเดินมาเสียบตรงนี้ ดีใส่ดีใส่ เออ ทำไม <laughs>
ราคาไล่นี่นะ
ซ้ายขวา แล้วหนูต้องแยกออกหรือเปล่า แดงได้แล้วแดง แล้วก็ทูบใช่ไหม ไหว้ตรงไหน ตรงนี้ใช่ไหมคะ สามอ๋ออย่างละสาม ทีละสามสาม สี่ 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 แล้วอันนี้ไว้ไหน ตรงไหนนะ อ่าแล้วเดี๋ยวอันนี้
ใช่
แล้วก็ตรงโอเค ตอนเช้านะคะทุกคน นั่งรถตุ๊กๆกลับนะคะกลับเลย ได้ของที่เราต้องการแล้วนะคะ ไหว้พระ ก็นั่งรถกลับแล้ว ออกไปนะลูกเดี๋ยวกระเด้งออกไปนะ